คุณพร้อมหรือยัง ที่จะโดนปั๊มเด้ง
สวัสดีทุกทุกท่าน ข้ามีข่าวใหญ่มาบอก ข้าเจอหมู่บ้านสเมิร์ฟแล้ว เข้าไปใกล้อีกก้าวกับวันที่ความชั่วจะครองโลก เสื่อม พวกแกสิเสื่อม
เพลงมาป้าป๋า
รีฮาน่าเป็นสเมิร์ฟเฟต
นั่นมันสเมิร์ฟอะไรเนี่ย
เหมือนจะสเมิร์ฟราดกางเกงแย้ว รหัสฟ้าฉุกเฉิน
จาก Paramount Pictures
เราจะไปช่วยป้าป๋ากัน
ขอเดาเลยนะเกิดเรื่องกับป้าป๋าสเมิร์ฟใช่ไหม บุกปราสาทราซาเมลแบบสายฟ้าแลบ ฆ่าหมดไม่ให้เหลือ เว้นป้าป๋านะอย่าเผลอฆ่าพาออกมาด้วย งานนี้ต้องขอแรงช่วยจาก พวกสนุตเตอร์พุทธ
สนูเตอร์พุทธเหรอ
เคเคเฮ้ยเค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 เกิดอะไรขึ้นนะ
กรกฎาคมนี้
ถ้าหยุดพ่อมดพวกนี้ไม่ได้ ก็เตรียมอวสานจักรวาลได้เลย
สเมิร์ฟ sound effect ช่วยพักก่อนได้ปะ
ไปสเมิร์ฟไอ้พ่อมดให้อยู่หมัดกัน
ลุยกันเลย
ลุย
เตรียมพร้อม
รับแรงปะทะ
สู่การผจญภัย
เร่าร้อน
ที่จะป่วนฟ้ากระจาย
โดดเลย
เล่นสเมิร์ฟเลยเนี่ย
ระวังหมวกสเมิร์ฟปลิวเด้อ
เรามาแล้ว มาเพื่อกอบกู้ทุกอย่าง
ลาก่อนสเมิร์ฟตลอดกาล
แบบนี้สิถึงเรียกว่าปัง
Smurfs พร้อมเพลงใหม่จากรีฮาน่าและอีกเพียบ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้